สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็พาทุกคน มาครับ มา กราบไหว้บูชาและขอพรนะครับท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีที่ประดิษฐาน อยู่ภายในบริเวณค่ายอดิศรศูนย์การทหารม้าสระบุรีนะครับ ประดิษฐาน อยู่ ตรงหน้า กรมนักเรียนนะครับ มาดูบรรยากาศภายในบริเวณศาลนะครับ บริเวณล้อมรอบศาลก็จะมีป่าไม้เนี่ย สวนหย่อมสวยงามมากนะครับทุกคน ตัดหญ้าสวยงามตรงนี้ก็เป็น ของเซ่นไหว้นะครับที่ เขาได้นำมาเซ่นไหว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับไก่หลากสีรวยเงินทอง มั่งมีเงินทองนะครับไก่เล็กไก่ใหญ่มีมากมาย มีเสือนะครับ มีเสือมีดาบมีกระบี่นะครับทุกคน อ๋อ ครับ มากมายเลยครับ ตัวนี้ก็เป็น ต้นไม้ที่อยู่ ข้างหลังนะครับก็น่าจะ ตายแล้วนะครับต้นไม้ต้นนี้ก็ยังไม่ตายนะครับแต่ว่าก็ยังมีเขียวๆอยู่นะครับ อีกไม่นานก็คงจะตายนะครับต้นไม้ต้นนี้ เราก็พาทุกคนมาชมนะครับ ก็จะมาพามาดู นะครับ ข้างหน้านะครับข้างหน้า ข้างหน้านะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นป้ายไม้นะครับ นะครับเขียนว่าเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับ สมุหนายกแม่ทัพใหญ่ผู้สำเร็จราชการในล้นเกล้าราชการที่สามนะครับ นี่ครับ ก็ <coughs> สวยงามนะครับตัวนี้ข้างหน้าก็จะมีม้า อยู่สองเชือกนะครับที่ สองตัวนะครับที่ทำไว้นะครับเป็นม้า ก็จะให้ดูประวัติคร่าวๆเนาะ ประวัตินะครับ คนที่สร้างนะครับ นะครับ สร้าง ให้นะครับทุกคน นี่ครับเห็นไหมครับผม ผมก็จะอ่านแบบไวๆเลยนะครับ ก็เจ้าพระยาบดินทร์เดชานะครับ สิงห์สิงหเสนีนะครับ เจ้าพระยาบดินทร์นะครับ เดชาสิงหสิงหเสนีนะครับ เป็นบุตรคนที่สี่ของเจ้าพระยานะครับอภัยราชากับท่านผู้หญิงฟักนะครับ เกิดเมื่อวันศุกร์ แรมเจ็ดค่ำเดือนยี่ปีมะแม่นะครับ ตรงกับวันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันสามร้อยสิบเก้า นะครับ ตรงกับปลายราชการของสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราช สถานที่เกิดอยู่บริเวณเชิงสะพานข้างนง ศรีหน้ากระทรวงมหาดไทยในเขตพระนครทุกวันนี้นะครับ เมื่อเจริญวัยขึ้นเจ้าพระยาอภัยราชาผู้เป็นบิดาได้นำตัว นายสิงห์เข้ารับราชการในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวง อิศรสุนทรนะครับ และได้รับพระราชทานยศศักดิ์ในตำแหน่ง ครับจะหมื่นเสมอใจราชและพระนายเสมอใจ ต่อมาได้เป็นพระยาเกษตรรักษาว่าการ กรมนาฝ่ายพระราชวังบวรในสมัยรัชกาลที่สอง ภายหลังเมื่อรัชกาลที่สาม ขึ้นครองราชสมบัตินะครับ จึงโปรด ให้เป็นพระ ราชสุภาวดีใน ปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า นะครับ นี่ครับ เจ้าอนุวงศ์แห่งราชอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์ ก่อสงครามขึ้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระยาราชสุภาวดีเป็นแม่ทัพหน้ายกไปปราบปราม กองทัพลาวสามารถยกเข้าเมืองนครจำปาสักได้สำเร็จ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งเป็น เจ้าพระยา ราช สุภาวดีว่าที่สมุหนายก เสร็จศึกเจ้าอนุวงศ์แล้ว พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงสถาปนาเจ้าพระยา ราชสุภาวดีนะครับขึ้นเป็นเจ้าพระยาบดินทรเดชา อัครมหาเสนาบดีสมุหนายกในพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านอายุได้ ห้าสิบสอง ปี ในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ยวนเข้าไปแทรกแซงนะครับ หาทางจะ เอาเขมรเป็นของตน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้ากระหม่อมให้เจ้าพระยาบดินทรเดชายกทัพขึ้นไปสู้รบกับ ยวน จนเหตุการณ์ในกัมพูชากลับเป็นปกติ เจ้าพระยาบดินทรเดชาจึงเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศไทยในพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านได้ควบคุมบ้านเมืองในเขมรนานถึง สิบห้า ปีเต็ม ท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชาได้ใช้หลัก ความเฉียบขาดในการบังคับบัญชาจึงได้ผลคือยุติสงครามเจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทร์และได้ช่วย ป้องกันเขมรจากยวนได้สำเร็จตาม พระราชประสงค์ของ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนำเกียรติคุณมาสู่ทหารไทยและประเทศไทยเป็นอย่างมาก ปีที่กลับจากเขมรนั้นนะครับ เจ้าพระยาบดินทรเดชามีอายุย่าง เจ็ดสิบเอ็ด ปี แต่ก็ยังแข็งแรงสามารถรับราชการสนองพระเดชพระคุณได้ จนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ก็ถึงแก่อสัญกรรมนะครับ ด้วย อหิวาตกโรคและในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม จึงได้พระราชทานเพลิงศพที่วัดสระเกศ นะครับ ผู้ที่สร้างก็คือ นะครับ อุทิศให้พลตรีชัยวัฒน์นะครับ สนิทวงศ์ณอยุธยานะครับ เขาเป็นประวัตินะครับที่น่าจะศึกษาได้นะครับ นี่ก็เป็น รูปปั้นนะครับ คาถาบูชาท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็กล่าวนะ โยสิงหเสนีนามะ ปะ ระมิทระเดโชมหาโยธะเสนาปติ จักกิวังสัสสะตติยะรัตโยปรินายกะรัตนภูโตจะมหาวีโรจะมหาสมัตโตจะสัพพะ ทิสาธุ สาสุ วิสุโตโสปรมิทระเตชะมหาโยโค โยโท ไทยะยะนัตถะ สัสสะจักกิวังสัสสะปฏิสัมปติอโหสีละปัญจามิตังวิรังสิตวารัตถัง วูปะสะเมตวา มหาชนะสะสันติสุนัง อุปาทยินะครับ ก็เป็น คาถาบูชาท่านนะครับ ผู้ใดที่จะนะครับ ไปสอบข้าราชการนะครับ โดยเฉพาะ ทหารตำรวจ ครูนะครับ ส่วนมากจะมานะครับ ขอพรท่านจะประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมีการเซ่นไหว้ พวกไก่พวกน้ำแดงนะครับ ดอกกุหลาบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบนะครับ ประวัติโดยคร่าวๆของเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนี ที่ประดิษฐานนะครับ ณ ค่ายอดิศรศูนย์การทหารมหาหน้ากรมนักเรียนไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ